หนึ่งสวัสดีครับผมสวัสดีสำหรับวันจันทร์นะครับผม มาไลฟ์สดช่วง สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่ เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งลงกลุ่มนิดนึงนะครับผม แจ้งลงสวิตเลยเนาะ แจ้งลงกลุ่มแอดมินก่อน โอเค ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กับ กันที่อาสาขาลิขิตชีวันนะครับผมจะมากับแคมเปญของตัวกระบะเนาะวันนี้ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูไม่ต้องแปลกใจครับว่าวันนี้จะทำไมถึงย้ายรถมาไว้โซนหลังแบบนี้เนาะสำหรับสาขาพรีเมียมของเราอะให้ชมให้ชมตัวพรีเมียมไปก่อนเนาะจะเป็นเจ้าตระกูลตัว บี เอ็ม ก็มีครับพอดีว่าวันนี้มีช่างมาซ่อมหน้าร้านนิดหน่อยนะครับเลยย้ายโกดังรถมาข้างหลังแบบนี้ครับจอดเรียงกันสวยๆเลยครับลูกค้า เพจคุณเหมยรีเนาะถ้ามีคอมเมนต์ก็บอกมาด้วยเด้อ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมวันนี้เราจะมาอยู่กับเจ้าตัวกระบะเนาะ จะเป็นตัวเบนซ์ก็มีครับ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เดี๋ยวเอาไว้ว่าเราค่อยมาชมกันทีหลังดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูแคมเปญกันก่อนดีกว่าครับสำหรับแคมเปญวันนี้เนาะ มา มาอยู่กับเจ้าแคมเปญตัวนี้ดีกว่าครับผมลูกค้าสำหรับวันนี้นะครับผมในแคมเปญที่จะอยู่ในวันนี้เนาะสำหรับไลฟ์สดวันนี้เนาะจะอยู่กับเจ้าตัว ISUZU D-MAX ครับผม สามจุดศูนย์ V-Cross M สี่ ดับเบิลยู เนาะเป็นตัวขับสี่ครับลูกค้าเป็น สี่คูณสี่ มาเรียบร้อยเนาะกับเจ้า V-Cross ตัวนี้ครับผมสีดำเนาะปีประมาณ หกสิบสอง ครับผมลูกค้าราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นครับลูกค้าสำหรับ Isuzu สามจุดศูนย์ คันนี้เนาะเป็น V-Cross มาให้แล้วเนาะ สี่คูณสี่ เรียบร้อยครับผมลูกค้าราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับลูกค้า ภายหน้าก็ภายหน้าก็จะแต่งกระจังหน้ามาให้แล้วเนาะสำหรับตัวนี้แล้วก็มีไฟตัดหมอกไฟ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยเนาะสำหรับตัวนี้ปี หกสิบสอง ก็เปลี่ยนยางเป็นแบบออฟโรดมาให้แล้วเนาะมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบห้า เนาะ อ่าอ่าคันนี้คันนี้ขอบ สิบหก ครับผมสำหรับเจ้า V-Cross คันนี้เนาะ แอดมินก็จะเออเซลล์ก็จะเบลอๆหน่อยนะครับพอดีว่าวุ่นกับงานเยอะมาไลฟ์สดคนเดียวเนาะ มามาชมภายในกันดีกว่าครับเจ้าตัวนี้อ่ากุญแจก็ไม่เอามา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับลูกค้า ผมขอหากุญแจก่อน ลืมกุญแจ ใช่ครับ
สร้างอย่างไว้ก่อนดีกว่ากินนี่มันเรียกน้ำย่อยเลยเนี่ย หิวเข้าเลยอะ
กุญแจไลท์เรียบร้อย ผมไลท์ละ
แล้วไอ้นั่นว่าในหน้าตาที่มาดูนั่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อ คุณวีคอส
ดีแม็ก มันจะเป็นหน้าตายัง
อิซูซุ
นี่แหละ
อ่าขาว อิซูซุดำ นี่ก่อน อ่าโอเค มาครับลูกค้าขออภัยขอประทานโทษด้วยครับ พอดีว่าวันนี้วุ่นๆเนาะ ก็จะเบลอๆหน่อยๆมามาอยู่กับเจ้าตัว สามจุดศูนย์ V-Cross คันนี้กันต่อครับ มาดูที่ภายในกันเนาะสำหรับคันนี้ปี หกสอง ภายในก็จะให้มาเป็นอาเบาะหนังเนาะเป็นหนังสีน้ำตาล พาดกับลายเคฟล่าสีดำนะครับคันนี้ส่วนเรื่องของภาษีก็ยังอยู่ครบเนาะ ภายในเบาะหนังก็จะเป็นตรงนี้เขียนว่าเลยว่า V-Cross นะครับผมจะเป็นด้ายตะเข็บส้มมาให้เนาะ โอเคมาถึงส่วนอาหน้าจอกันบ้างก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสแล้วนะครับผมระบบแอร์ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปรับมือวงกลมตรงนี้ก็คือ เรียบๆหรูๆเลยเนาะมาแบบออปชันใหม่ๆจัดเต็มให้เลย แล้วก็เจ้าคันนี้ก็จะเป็น Push Start มาให้แล้วเนาะสำหรับเจ้า V-Cross ตัวนี้เรื่องเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะสามารถปุ่มตรงนี้ก็สามารถปรับ วงล้อได้ครับว่าจะขับสองขับสี่ขับได้เต็มสมรรถภาพเนาะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยสำหรับออปชันคันนี้จัดมาเต็มๆเนาะมาในส่วนของเรื่องพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านเหมือนเดิมเนาะหุ้มด้วยหนังเนาะและส่วนนี้ก็จะมีอา สมองเบลอร์ <laughs> เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมสมองเบลอร์แต่คิด <laughs> multifunction เขาเรียกว่า multifunction ใช่ พอดีว่าผมวุ่นๆครับลูกค้า ขอโทษที พวงมาลัยก็เป็น multifunction ให้เรียบร้อยเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของวางให้ได้เลยครับลูกค้า ภายในก็จะสวยหรูแบบนี้เลยเนาะ เพราะรู้สึกว่ากระบะเดี๋ยวนี้ออปชันภายในจะสวยหรูมากครับผม แล้วก็เป็นสี่คูณสี่ให้เรียบร้อยเนาะ มาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับลูกค้าสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ V-Cross อ่า มาดูกันครับลูกค้ารถปี หกสอง กับเจ้า V-Cross คันนี้
อ่าพี่ส่งเบอร์ให้เบอร์หนึ่งนะในเพจนะ
อ๋อได้ครับพี่
อ่า เดี๋ยวโทรหาลูกค้าเลยเนอะอ่ะ
ได้ครับ มา ก็อย่างที่บอกเนาะว่า ตอนนี้ก็เครื่องเดิมๆเนาะจัดมาเดิมๆทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานครับผมลูกค้า
ไม่มาเกาะไม่เปิดมา
ไม่ โอเค
จ้า
ก็เป็นเครื่องเดิมจาก
เพจไม่รี
เดิมๆเนาะแต้มสีจากโรงงานก็ยังมีครับลูกค้าสำหรับคันนี้ปี หกสอง ไม่ไม่เยอะครับลูกค้า ราคา เจ็ดแสน กว่าบาท
เอ้ามาได้เปิดของพ่อเจ้า
อ๋อ
อ่ะพี่กดเปิดตามเนดูเนอะ <laughs> ขึ้นหรือยัง
แน่นอนครับรอยสีก็ยังมีเนาะ
อ่ะมาละ
จัดได้เหมือนเดิมเลย
ไฟออกแล้วชัดเลย
โอเค
เนาะวันนี้ V-Cross นะคะ โฟร์ Wheel นะคะ ตอนนี้ขายดีมากบอกเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยตามหากันเยอะมากเลยช่วงนี้กระบะ โฟร์ Wheel ที่ SHALEECAR ทั้งแคปทั้ง สี่ ประตูนะคะ โอ้โห ล้นหลามนะคะ ก็วันนี้เซลล์หญิงนำแบรนด์หลักเนาะกับน้องต้าแบรนด์หลักเลย Isuzu D-Max ยอดจัดราคาประเมินธนาคารเป็นล้าน
ใช่ครับผม
เราขายแค่ เจ็ดแสน กว่าบาท
ใช่ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่มีเครดิตก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ขอแค่อย่างเดียว ถ้าคุณมี่ไม่มีเครดิตแต่ต้องมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้
ใช่ครับผม
ไม่ใช่มาแบบผมว่าทั่วไปนี่แหละครับ อะไรอย่างนี้คือทั่วไปคืออะไรนะคะเดี๋ยวพักก่อนนะ
<laughs> ใช่ครับ
ประมาณนี้ ขอมีอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้ ถ้าจะให้ดีขอมีเอกสารที่ชัดเจนเนาะ
ใช่ครับ
เราก็จะช่วยให้คุณได้ขับรถแน่นอน
อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะกลัวเวลาถามเครดิต
อ่ะฮะ
คือที่พนักงานถามพนักงานไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยเพื่อประเมินของตัวลูกค้าเอง
อืม ใช่ค่ะ ถ้าคุยกันตรงๆเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลย
ครับผม
เพราะว่าเราจะช่วยหาทางออกให้
ใช่ครับ
เข้าใจว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้เรียบราบลื่นสวยหรูอะไรนะคะ ในส่วนของเครดิต แต่ถ้าคุยกันก่อนตรงๆ เราจะช่วยประเมินให้
ใช่ครับผม
นะคะ
อยากได้รถสวยๆ
โอเค
ราคาดีๆ ก็คุยกับที่เราได้เลย
อ่า อย่างตัวเนี้ยบอกเลยว่าตัวดีตัวงามเลยนะ V-Cross นะคะ ลูกค้าขา ซื้อมาขายคล่องในอนาคตลูกค้าอยากเปลี่ยนราคาเขาก็ไม่ตก เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์หลักคือ Isuzu นะคะ และที่สำคัญคันนี้คือสวยเดิมจบเลย สี่ ประตูแล้วก็ได้โฟร์มา ออโต้ด้วย
ใช่ครับผม
นะคะนี่เดิมหมดทุกอย่างเลยที่น้องตาแนะนำไป เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่เดิมอยู่ครบ แต้มสีโรงงานนะคะ เดิมทุกจุดเลยคันหน้าสวยเดิมนะคะ เครื่องไม่มี remap มาเดิมๆหมดเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ด้วยตัวนี้ อ่า ประมาณนี้นะจ๊ะ ภายในดูแล้วเนาะต้าเนาะ
ภายในจัดให้แล้วครับผม
โอเคนะคะใครสนใจ
เดี๋ยวให้พาชมรอบตัวรถอีกทีหนึ่งก่อน เผื่อลูกค้าจะได้ชม อ่ะ เดี๋ยวให้พี่หญิงพาดู
ใครสนใจนะคะ ก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังกัน ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้ามาในส่วนของ V-Cross ก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลัง ติดมาจากเดิมโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ โอ้โห liner ไม่ได้ใช้เลยแน่เลยพี่บอกเลย
อื้อหือเอี่ยมเลยอ่ะ
เออจริงไม่มีรอยเลยเนาะ ปกติถ้าเขาบรรทุกของนะคะ ไม่รู้แหละมันจะมีรอยลาก รอยแบบขีดข่วนเหมือนเล็บข่วนบ้างนะลูกค้า แต่ตัวนี้ไม่มีเลย คือใสจริงนะ ใช้งานเฉพาะด้านหน้า นั่งเป็นแนวรถเก๋งแน่นอน ด้านหลังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ
ใช่ครับ
ใส่แต่ตะกร้าผ้าไปซัก แค่นี้เลย
<laughs> สายขับจริงๆกระบะไม่ใช้
นะ เออ ประมาณนี้นะคะ สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ร้านเราบอกเลยว่าคัดคุณภาพของรถมือสองทุกคันนะคะ ตัว Z Passive ตัวนี้ได้ตัวท็อปมาแล้วนะจ๊ะ อ่ะ
ครับผม
สีดำใครเกิดวันอังคารด้วยนะ บอกเลย ถูกโฉลกนะคะ สำหรับลูกค้าที่เกิดวันอังคารหากระบะสีดำไว้ใช้นะคะ V-Cross ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลย อ่ะ ประมาณนี้ เราไปอีกคันกันเลยนะคะวันนี้เรานำมาสองสีเนาะตาเนาะ
ครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูสีขาว ใช่ครับผมมีมาให้เลือกถึงสองสีเลย ก็จะมีทั้งปีหกสองนะครับผม
แล้วก็ปีใหม่
ใช่ปีใหม่เลยปีหกหกตัวนี้ครับผมเรียกว่าเทียบได้กับออกป้ายแดงเลยนะครับพี่หญิงเนาะเทียบออกป้ายแดงราคาประมาณนี้เพราะว่า
สวยมากอะ ล้านกว่า
ใช่ออกห้างล้านกว่าประมาณล้านสองปะ
ใช่เพื่อนพี่เป็นเซลล์อยู่อีซูซุล้านกว่าค่ะ
ล้านกว่าแน่นอน
เคยเห็นอยู่ อืม
อยู่กับเราวันนี้
ไม่ถึงล้าน เอามาทำไมล้านกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เราขายแค่
แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นครับลูกค้า
เลข อ่า
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับลูกค้าสำหรับคันนี้
ส่วนลดก็ยังมีให้นะคะ
ใช
ลูกค้าขาส่วนลดพิเศษ
่
ลูกค้าที่ดูเพจไลฟ์สดเพจเหมยลี่ของเราเนี่ย มากกว่า สองหมื่น แน่นอนนะ มากกว่า สองหมื่น บาทแน่นอนนะคะ ลูกค้าขา เราจะให้ในส่วนของน้ำมันเต็มถังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวปีใหม่เลย ลูกค้าขาเห็นชมหน้าชมตาเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ ไฟ full option แบบ แอล อี ดี มาให้เลย กระจังหน้าใหม่นะคะ หน้าใหม่ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้หมดทั้งกัน สี่ จุด แล้วก็ล้อแม็กแต่งยางแต่งมาแบบนี้เลย ลูกค้าสวยมาก โอ้คันนี้คือลงตัว หรือคุณพี่จะเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะ หญิงว่าเอาคันนี้จบเลยนะ จบปิ๊งเลย อ่ะ น้องต้าขอกุญแจหน่อย ไม่ได้ยินละหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เดินเอาเองนะคะ อยู่ไหนเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้องต้ามาคุยสายแป๊บหนึ่ง เอากุญแจติดไปในกระเป๋าละหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไรค่ะ รอบคันจะ